สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะทุกหม่องทุกบ่อนสบายดีทุกทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรจนาบ่าววีเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วยามแลงๆแบบนี้เนาะ มื้อนี้สารจนาจะพาพี่น้อง ไปเยี่ยมยามถามข่าวทางอ้ายจ่อยอีกเทื่อหนึ่งเนาะแต่ว่าเฮาสิได้หยังไปฝากเพิ่นสิพาพี่น้องไปเก็บผักสะไลแหละพี่น้อง ก็บ่ฮู้สิเอาหยังไปฝากเพิ่นเนาะแต่ว่ามื้อนี้ ก็ สิเก็บแต่ผักแล้วก็มาหุงซุปคือว่าอีหยังนี่แหละพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะว่าเฮาสิได้หยังไปฝากเพิ่นก็เด้ ไปเก็บนำกันเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่กับร้านเดียวกัน <laughs> ตอนนี้เฮากำลังสิมาเก็บ ยอดผักสะไลหรือว่ามะละแหละพี่น้อง เห็นยอดมันงาม เพิ่นก็มักกินแหน่ก็เลย สิมาเก็บไปฝากเพิ่นเนาะทางเอื้อยเพิ่นมักกิน ปงคักๆแล้วพี่น้อง งามแฮงเลย ยอดขาวขะยะอยู่ ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตก กะแฮงเติบอยู่ หลังคาสรุปจะได้อยู่โปกเปกโปกเปก <laughs> โอ้ยแสดงว่า LG เอาบ่อยู่พี่น้องเมื่อคืนนี่ ลุกกันกลางเดึกเลย กู้สาดเพราะว่าถ้าแม่เพิ่นจะกู้สาดอยู่นะ โดย ปี้ก็ไว้หั่นแหละลูก เดี๋ยวแม่จะเอาไปเก็บดอก ลุกกันมากลางเดึกบ่าววีเพิ่นก็ขึ้นมา ปกถ่านเนาะเพราะว่าถ่านเฮาเอาไว้ข้างห้องน้ำบ่ได้ไว้ในอันนะ บ่ได้ไว้ในอันหม่องมันมีห่มนะพี่น้อง เห็นอยู่บ่พี่น้อง ยอดงามๆ ถ้าแม่เพิ่นก็มากินในเวลาป่น หรือว่า ยังแกงใส่นั่นใส่นี่ ผักสะไล กำลังดอกบานหุง ก็สิไปกับท่านหมอมื้อนี้ท่านหมอเพิ่นสิเอาใบแจ้งเกิดไปให้น้องปานสามเนาะ เพิ่นก็เลย หาหมู่ไปนำ เพิ่นบ่ชวนสรุจนาสรุปก็เลย ไปเป็นหมู่เพิ่นแล้วก็บ่ฮู้สิเอาหยังไปต้อนเพิ่นก็เลยเก็บผักเก็บหญ้านี่แหละพี่น้อง บ่มีแนวฝากเนาะ คันว่าเงินกับมัน บ่มีพี่น้องเอ้ยไผกับพ่อไผ เรื่องเงินเรื่องคำก็เลยบ่ได้ไปหาบ่ ได้ไปกรุงเทพกรุงไทยคือหมู่ พาพี่น้องมาเก็บผักเนาะ เก็บผักไปต้อนเอื้อยเขา หลังจากที่เฮาเก็บผักสไลด์แล้ว เฮาก็สิมาเก็บมะเขือไปให้เพิ่นนำ มะเขือนั่นดกดกเลยพี่น้อง เก็บแล้วเก็บอีกในมื้อน่ะก็เฒ่าแม่ก็เก็บไปอัน ให้แม่เฒ่าไปงานแจกเนาะ ขาวหุ่งขึ้นอีกละ เก็บมะเขือไปต้อนเพิ่นก่อนพี่น้อง คันมีแล้วก็บ่อยากพี่น้องเอ้ย มีเป็นของตัวเองเนี่ย นี่ เก็บมะเขือซะก่อน ตอนนั้นก็จะมาเก็บเอาผักสลัดไปฝากเพิ่นนำเนาะ แล้วก็จะเอาหมากหุ่งนำไปให้เพิ่นตำพี่น้องเอ้ย ผักสลัดงามงาม ผักสลัดเฮือนสาวรจนานะ โพดโพหยังวะ งามกะด้อกะเดี้ย โอ้ เหงาเด้นี่พี่น้อง จักมื้อสิกินพัน เฮ็ดพัน เฮ็ดเมี่ยงข้าวปุ้นก่อนพี่น้องเอ้ย ผักเสี้ยนเฒ่าแม่กำลังงาม คันผักเสี้ยนงามใหญ่พู้นแหละ คั้นส้มผักเสี้ยน จั่งสิแบ่งไปให้เพิ่นกินนำเนาะพี่น้อง โอ้ ผักเสี้ยนกะด้อกะเดี้ย มันเป็นหมากแล้ว อันนี้ผักเสี้ยนเพิ่นนี่ หมากแข้งก็มี ต้นหมากแข้ง มะเขือพวง ตอนนี้เฮากำลังสิบิดเอาหมากหุ่งสุกพี่น้อง เอาหมากหุ่งสุกไปฝากน้องขวัญก่อน จนบ่ได้แนวฝากเพิ่นเนาะ หมากหุ่งสุก ตอนนี้เฮาก็ต่อยหมากหุ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาแบบตำแหน่ เอาแบบสุกแหน่พี่น้อง ของที่เฮาสิเอาไปต้อนเพิ่นมื้อนี้เนาะ อันนี้คือมะเขือกับผักนั่น ผักสะไล ผักสลัดเนี่ยให้เพิ่นกินกับตำบักหุ่ง หาถุงยางก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาสิบิดเอาหมากนาวนำ ไปเบิ่งหมากนาวเฒ่าแม่ก่อนพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ใต้ต้นหมากนาวแหละ หมากนาวเฒ่าแม่ก็เบิดซ้ำ เหลือหมากเดียวพี่น้องเอ้ย สิแก่ๆ กันน่ะก็อ่อน นี่หมากอ่อน ดกโพดหมากอ่อน จนหงากอง มาเบิ่งข้างนี้ก่อน อันนั้นก็เบิ่งนี่ มีแต่หมากน้อย มันบ่สุก เบิ่งกอขาเพิ่นพู้น ตอนนี้เฮาก็เก็บของฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ไปกินกับตำบักหุ่งนะ หมากนาวก็บ่หลาย มีหมากเดียว <laughs> เอาของแม่ใหญ่ซ้ำ เดี๋ยวเราไปหาถุงมาใส่ก่อน ตอนนี้ท่านหมอก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
สบายดี สบายดีเพื่อนพี่น้อง
ท่านหมอบ้านนอกเพิ่นมาฮอดแล้ว เฮาก็กะเกียมเรียบร้อยเลยเด้อ ของฝาก
ของฝากบ่าวจ่อยบ่
ของฝากเพิ่นว่าจ่อยกับน้องขวัญนั่นแหละ
น้องขวัญ
กะเกียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เฮาก็สิไปเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน
ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
เยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นว่าเป็นแนวใดเนาะซุมื้อนี้ เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนของอ้ายจ่อยแล้วเนาะ
สบายดี
กับน้องขวัญเลยเนาะ นี่คือของที่เฮามาฝากเพิ่น
นี่ ขอขอบใจหลายๆ เนาะ ที่ว่า
บ่เป็นหยัง เฮาฝากเพิ่นเนาะ เป็นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ของเฮาก็ แนวอื่นเฮาก็บ่มีเนาะ ก็มีแต่ของเครื่องปลูกของฝังที่สาวรจนามาฝากเนาะ น้องปานสาว โอ้ย เซาแล้วบ่ เซาแล้วบ่ จะเป็นไข้นั่น เจ้าก็หัวนำข่อยแล้ว ฮะ น่ะ เพิ่นหัวเด้ ทางนี้ก็ดีใจ มีแต่แย่งอย่างเดียว <laughs> แย่งอย่างเดียว <laughs> ทางนี้ก็แย่งอย่างเดียวพี่น้อง แย่งกล้องอย่างเดียว มื้อนี้ก็มาเห็นอ้ายทั้งเบิดครอบครัวเพิ่นเนาะ สี่คน พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยมื้อนี้ ยังดีได้สิว่า บังเอิญได้นี่เพิ่นยังกลับมาก่อนเนาะ ซั่นไปบ่เห็นเพิ่นได้ เพิ่นไปทาง
กำลังว่าสิไปหา
ไปทางหม่องที่ดินน้อย หม่องว่าสิไปเฮ็ดเฮือนหั้นแหละ ไปหม่องเพิ่นว่าเพิ่นได้ที่ดินแล้ว เหลือแต่ว่างบประมาณสร้างเฮือนของเพิ่นเนาะ เพิ่นอยากเฮ็ดหม่องอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลืออ้ายเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้อง ทางช่องของสาวรจนาก็ได้ ช่องของหมอบ้านนอก บ่าวทอง หรือว่าหลายๆ ช่องเนาะ ที่ว่า
กินนมนี่นะ
กินได้
พอสิช่วยเหลือได้ก็
เอาบ่เธอ
ติดต่อเข้ามาเด้อพี่น้อง ทางเฟซบุ๊กสาวรจนาก็ แม่น้อง BM เด้อพี่น้อง
แม่นบ่ เขาบ่ถือบ่ลูกกินนมนี่
บ่เป็นหยังมันเป็นเรื่องธรรมศาสตร์
เออเอากิน
เป็นเรื่องธรรมศาสตร์เนาะพี่น้อง น้องปันสามเพิ่นอยากกินนมอันนั้นเป็นเรื่องธรรมศาสตร์ของแม่ลูก
นี่ดูดแล้วดูดแล้ว เนาะเอ้ย
กินนมก่อนกินนมก่อน
นี่
เอ้ลูกปิดให้แล้วดีนะ
มากินอยู่บ่นี่ อันตัวนี้อย่าคืนมันบ่คืน
บ่เป็นหยังดอก
เอื้อยเราเห็นว่าเอื้อยมักกินนั่นผักสไลด์
เออกินแต่ลูกกินอ่ะ
กินบ่ได้บ่
ไว้บ่ได้ลูกบ่ได้กินผักกินผัก
เขือมะเขือมะเขือ
มะเขือบ่ได้จะไม่ป่ากินตัวนี้
บ่ บ่ได้ยอมเจ้าแล้ว เอา ยับมาพี่มึงยับเข้าไปใกล้กล้องแล้วมึง ยับมาลูกยับมา
มื้อนี้ บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเพิ่นใส่กางเกงขายาวพี่น้องเอ้ยตามสบายใจของเพิ่น <laughs> แต่ว่าอีหยัง
นี่นั่นน่ะเนี่ยออกไปในเฮือนจอมนี่ก็เห็นแหละ
จังมื้อก่อนอ้ายไปทางป่าอยู่หั่นแม่นบ่
ไปเออนี่เขาสิสั่งเสามันเนาะ
อ๋อได้งบประมาณเฮ็ดเสาแล้วแม่นบ่อ้าย
จักแล้วยังบ่จักยังบ่ทันได้และเขาก็ให้ทางกันนะซะก่อน
เออ แม่น
คันได้เขาก็
ก็ดีใจนำเนาะทางช่องของเพิ่นก็
อ่า
FC หลายพี่น้องก็ดีใจนำอ้ายเพิ่นที่ว่ามีคนมาช่วยเหลือเพิ่นเนาะพอได้หมองอยู่หมองเซาแล้วก็พอได้หมองอยู่หมองเซาแล้วก็
อืม
เพื่อว่ามันเหลือจากเฮ็ดเรือนก็พอได้สั่งกอกหน่อย
แม่น
ก็ช่วยๆกันพี่น้องเอ้ยช่วยกันคนบ้านเดียวกันเนาะ
อืม แม่น
เฮาก็โดนๆเฮาก็ได้มาถามข่าวอ้ายเทื่อนึง เฮาก็มาดูบ่ได้เพราะว่ายากเผาสวนอ้ายเอ้ย
เก้า เออ
เผาสวนปลาก็บ่ได้เด้งัวควายน่ะวุ่นๆอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
ปลาก็บ่ได้ น้องขวัญดีใจบ่เห็นมามื้อนี้ดีใจบ่
ดีใจบ่ลูก
<laughs> มื้อหน้าก่อนจะเอาขนมมาให้มื้อนี้บ่ได้แพ้ เด้อ
จ้า ถูจ้าลูกถูจ้าลูกโอ้ยิ้ม
โดย
ก็ถ่ายนะพวก
โดยเลยลูกโดยเลย
สำหรับคลิปนี้สารจนาสิอำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเนาะพี่น้องเพียงเท่านี้แหละเนาะ
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้อง
เอา บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
พบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายน้องขวัญ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย